วันแรก เล่นเสร็จก็ง่วง กำลังจะหลับหนึ่ง แล้วก็ หลับไปแล้ว อีกหนึ่ง เล่นจนเหนื่อยจนหลับ นี่ก็ เริ่มนะครับ นอนซะแล้ว นอนซะ นอนซะ ไม่หลับสักทีแล้ว ดูน้องสิหลับไม่รู้เรื่องเลย มันจะเล่นอีกฝืนเล่นนะเนี่ย นอนซะ นอนซะลูก